เอาอย่าวิ่งตามมา จะวิ่งมานะ ตีเลยนะแม่มันแม่มันมันมัน โอ้ยแล่นเร็วคักแท้ โอ้ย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  หัวสีกระเทียมกินโอ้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 มีหน้าพ่อบอกให้เก็บเข้าบ้านน่ะ มันวิ่งเร็วมาก โอ้ยบักละไล่น่ะโดดดงดงไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้ออกบ้านอีกนะ อย่าไปกันดื้อจังเลยเด็กน้อยพวกนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวนกจะกัดดากเอานะเนี่ย บ้าบ้าตูตุด <laughs> เดี๋ยวนกจิกหัวไปนะ นกจะว่าได้นกจกพุงเนี่ยเนี่ยนกจิกพุงไปเลยเนี่ย ไปหาแม่ไปกินนมแม่ไปเร็วๆ เดี๋ยวออกมาหาแม่เฉยๆนั่นนี่เดี๋ยวเอาเข้าบ้านแล้ว ให้มาเล่นเฉยๆก็วิ่งตามหลังเข้ามา อืม ไปไหนวะพ่อนั่งกินนมแม่ไปหาแม่เร็ว หาแม่แล้วน่ะ มันเรียนเร็วตะนายดิพี่น้อง อืม ไปนั่นเลย ไม่ต้องตามมาแล้วไปอยู่ในป่านั่นนะโอ้ยไอ้ไอ้ดำ ไอ้ดำมันมองอยู่ ไปเดินไปเร็วๆเข้าไปนั่นไปหาแม่หนูนั่นน่ะแม่หนูกินนมน่ะเขากินนมอยู่ตรงโน้นไปกินนมกับเขาได้แล้วก็ไปไปดูเพื่อนกินนมได้แล้วไปดูพี่พี่กับน้องๆกินนมหน่อยเร็วเข้า กระโดดไปด้วยนะ ไปโน่นไปหาแม่หนูนั่นน่ะ ไปเร็วเข้า ให้ดูแม่นะ ให้ดูแม่บาย เฮ้เฮ้เฮ้ เห็นไหม เห็นไหมกินนมอยู่ กินนมกินนมกินนม แล้วไปกินนมกับเพื่อนเร็วเข้า เอาไปกินนมกับลูก เดี๋ยวเอาเข้าบ้านนะเอา เร็วกินนมเร็วเข้า เอาออกให้มาเจอแม่เขาสักหน่อย แล้วก็พาเข้าบ้าน แต่เขาก็กินนมนมขวดอยู่นะ กินป้อนนมทุกสี่ชั่วโมงนั่นแหละแต่ว่านี่เอาเอาให้มาเจอแม่เฉยๆนะ ให้แม่เขารู้สึกดี ไปไปหานมไปกินนมกับแม่เด้อ เดี๋ยวเข้า วิ่งหนีเร็วเลยนะเนี่ย ต้องต้องคอยดู เอาออกมาแล้วก็ต้องรีบเอาเข้าไป กินนมเสร็จก็เอาเข้าบ้านแล้ว มิฉะนั้นจะวิ่ง